เฌอแตมเป็นไรคะลูก
เออ ผม
เป็นไร
เออเจะรู้ได้
ขอดูหน่อยซิเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย ผมอะไรคะ
ผมจิตผม
หวีติดผม
ปีจิตผมค่ะ
แล้วเอาไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูสิคะ แม่เคยบอกแล้วว่าอย่าเอาไปม้วนผมนะคะ โอเคไหม
โอเค
แล้วแม่แกะไม่ออกเนี่ยทำยังไง ฮะ แม่ตัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ลองแกะอีกนิดนึง
จะไหมอ่ะ
ไม่เจ็บหรอก แต่ผมมันจะแหว่ง แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ลองแกะอีกนิดนึงนะ
โอเค
ถ้าแกะไม่ได้แม่ตัดนะลูก
โอเค ถ้าเล่นอันนี้อะค่ะต้องหมุนบนแต่ต้องไปหาคุณหมอเดี๋ยวนะคะ เอาเอาคุณหมอที่ดูทีค่ะ แล้วก็ยังไม่เอาเลยค่ะ
ไม่ต้องคุณหมอแล้วค่ะ คุณแม่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จัดการให้นะคะ เดี๋ยวแม่เอาผมที่ไม่เกี่ยวออกก่อนนะ เดี๋ยวจะไปกันใหญ่
อะไร
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ค่ะลูกขา
อะไรคะ อะไร เดี๋ยวให้ต้องตะเขียน
ค่ะ
ทำไปตรงนี้ว่าเจ็บผุนเหรอ ก็หมุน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 แล้วก็
ค่ะ ใช่
กากาอะไร
เฌอแตม เฌอแตมฟังแม่ เฌอแตม
นาฬิกาอะไรอ่ะนี้ตรงสีแดงแดงอ่ะ
เฌอแตมคะ เฌอแตมเคย
โอเค
เคยเอาอันนี้ไปพันม้าโพนี่แล้วแม่ต้องตัด หางม้าทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่มาพันผมนี่ถ้าแม่ตัดผมนี่แต่เฌอแตมโอเคนะ
โอเคไม่เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกตัดผมอะแต่มันจะแหว่งอะสิผมยิ่งบางๆน้อยๆอยู่เนี่ย
อะไร
ผมอะค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
นี่เหลือนิดนึงนะคะ น่าจะได้นะ อยู่เฉยๆอยู่ไม่ต้อง
ยังดู
แม่แม่แม่
มันมันบ้องหวีไงอ่ะ
มันแม่หวีให้ อย่าเพิ่งหวีเองแปรงเนี่ยมันยาก แล้วอันนี้มันเป็นแปรงตุ๊กตาไม่ใช่แปรงเฌอแตม จะออกหมดแล้ว อีกนิดนึงค่ะลูก นี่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 ร่วงติดหวีเต็มเลยค่ะ ผมเต็มยิ่งบางๆอยู่ดูสิ
อืมอืมอืม
อีกนิดนึง อยู่เฉยอยู่เฉย ออกแล้ว ผมเต็มเลยติดหวีเห็นไหม
คราวหน้าไม่ฟังแล้วค่ะ
ถ้าครั้งหน้า
Tomorrow ค่ะ
tomorrow อะไรล่ะ <laughs> ถ้าพันอีกแล้วติด
ไม่ tomorrow tomorrow
อ่าโอเค ถ้าพันแล้วติดทีนี้แม่ตัดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
Tomorrow จะไม่ตัดวันเดย์จะตัด
บ๊ายบาย มา
Tomorrow จะตัดค่ะ
ตัดเลยใช่ไหม ผมมีแค่นี้ยังจะตัดอีก
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ